วิธีหา Large Speakerman อันดับแรกกดรับ quest ก่อนนะครับ กดรับ quest ที่มีชื่อว่า Big Speakerman กด restart เลยครับ กดไปที่ map ที่มีชื่อว่า Industry นะครับ เมื่อเรา warp มาแล้วเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย แล้วจากนั้นให้เราเดินไปนะครับ เดินตรงไปเลยนะครับนี่ให้เดินตรงไปนะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เดินไปเสร็จนะครับ เดินตรงไปอีกสักนิดจะถึงแล้วครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็เข้าไปนะครับ ไปคุยกับบิ๊กเอ Large Speakerman นะครับ พอเราคุยเสร็จนะครับ เราก็จะได้มาเลยนะครับ และคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ